สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบใส่ขิงก็ใส่นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ในนี้จะเป็นน้ำซอสนะคะ น้ำซอสที่จะเอาไว้แช่วุ้นเส้นนะคะ ในนี้มีวัตถุดิบของเราก็จะมีในนี้นะคะ ในนี้เป็น อันนี้เป็นรากผักชีนะคะ โขลกพอหยาบๆนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ ส่วนอันนี้เป็น อันนี้เป็นพริกไทยนะคะ พริกไทย โขลกพอหยาบๆพอค่ะ และอันนี้ก็เป็นกุ้งนะคะ กุ้งอันนี้คือเขาทำสุกมาแล้วนะคะ แล้วก็ผักก็จะมีอันนี้ค่ะ ตั้งโอนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบไม่ชอบใส่ขิงนะคะ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ สูตรนี้สามารถทำได้แบบไม่ต้องใส่ขิงก็ได้นะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็มีเห็ด เห็ดหอมหรือเห็ด เห็ดอะไรไม่ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าซื้อจากร้านเอเชียนะคะ โอเคค่ะ ขาดวัตถุดิบไปหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเนื้อหมูสามชั้นนะคะ เราไม่มีนะคะ เราก็เลยจะใช้แบบว่าน้ำมันน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันงาหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ มาตั้งเตากันแล้วนะคะเตาแก๊สตรงนี้มีไฟนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ โอเค น่าจะพอแล้วนะ <laughs> นิดหน่อยจริงๆค่ะ แล้วก็ รอ รอเตา รอกระทะร้อนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เตาเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ใส่กระเทียมแล้วก็ รากผักชีลงไปก่อนนะคะ นะคะ รากผักชีแล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่ เห็ดลงไปนะคะ
สูง
นี่นะคะ พอกลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะ ก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลย นี่นะคะ โอเคนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ หลังจาก ใส่นี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ตามด้วย พริกไทยนะคะ พริกไทยลงไปเลยค่ะ คนให้ความหอมมันเท่าๆกันนะคะ พริกไทยลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งนะคะ กุ้งลงไปเลย นะคะ เนื่องจากเราใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ แล้วมันก็จะ เอ่อ เป็น แห้งๆแบบนี้นะคะ
Ich will mal gucken.
เดี๋ยวหลังจากนั้นก็ เอ่อ เดี๋ยวรอให้ ให้ เอ่อ กุ้งสุกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่า เอ่อ กุ้ง ที่ทำมาสุกหรือยังนะคะ อาจจะ เอ่อ อาจจะไม่สุกดีนะคะ หลังจากนั้น เอ่อ นี่นะคะ เอ่อ วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็ เทลงไปเลยนะคะ วุ้นเส้นเต็มหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรค่ะ คนชอบ ชอบทานนะคะ โอเค โอเคนะคะ อ่า เดี๋ยวทำแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝา สักพักนะคะ อันนี้ฝานะคะ ฝาอบลงไปเลย รอวุ้นเส้นสุกสักพักนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอ่อ อืม กลับด้านของวุ้นเส้นก่อนนะคะ โอเคค่ะ รอสักพักนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อ กลับ ด้านวุ้นเส้นให้ เอ่อ จาก จากด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็จากข้างบนลงข้างล่างนะคะ เพื่อให้วุ้นเส้นสุกเท่าๆกันนะคะ หลังจากนี้ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเปิด ฝาก่อนนะคะ โอ้ <coughs> ร้อน น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ นี่นะคะ แห้งแล้วนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะ มาใส่ขิงกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ขิง ถ้าใครไม่ชอบ เอ่อ ไม่ชอบขิงก็ไม่ใส่นะคะ ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ เอาขิงลงนะคะ แล้วก็ เราจะใส่ ใส่ตั้งโอนะคะ เทลงไปเลย นี่นะคะ จะปิดฝาอีก แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะ สีอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าแสงไฟไม่พอนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวไป จัดจานกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ จัดจานเสร็จแล้วนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ฝีมือเราเอง อ่า สีอาจจะไม่สวย แต่ว่าทานได้นะคะเพื่อนๆ กุ้งตัวไม่ใหญ่มากนะคะ ก็คือเป็นกุ้งตัวเล็กเลยค่ะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ มีตั้งโอนะคะ ถ้าใครที่ชอบ เอ่อ เป็น ต้นหอมนะคะ เอามาซอยใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าของเรานี่คือไม่มีนะคะ เอาตามที่สะดวกนะคะ มา ทานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ยังร้อนๆอยู่นะคะ คือ ไอน้ำจับกล้องนะคะ อาจจะ มองไม่ชัดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทานได้เลยค่ะ